Gosh, guys, there's so many items here that we've never seen before. All right.
Fresh?
Whoa. Hot.
Oh.
Tastes authentic.
Yeah.
And I got 50% sweetness, so it's really refreshing. 9 out of 10. Wow. Oh.
ท่ามกลางผู้คนเบียดเสียดสองข้างทาง เต็มไปด้วยสารพัดสินค้าสำหรับคนที่ไม่เคยมา นี่คือบรรยากาศเหมือนเดินตลาดเช้าในต่างจังหวัดแต่อยู่ใจกลางกรุงค่ะ หนุ่มสาวอเมริกันคู่นี้จะพาไปทำความรู้จักกับตลาดตรอกหม้อ ดูวิถีชีวิตของชาวบ้านร้านตลาดย่านเมืองเก่า แล้วทำไมพวกเขาถึงกับบอกว่า ตลาดนี้อันตรายมาก เพราะหยุดซื้อกินไม่ได้ มาแล้วต้องจ่ายเงินหมดกระเป๋า คุณแอนโทนีและแคโรไลน์ชาวอเมริกันมาจากแคลิฟอร์เนีย ได้ขายกิจการและสมบัติทุกอย่างในอเมริกา เดินทางมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากค่าครองชีพในอเมริกาสูงเกินกว่าจะรับได้ ทั้งคู่ได้ทำ YouTube เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ชื่อช่องโชวี่ทราเวลในวันนี้ทั้งคู่ได้มาเยี่ยมชมตลาดตรอกหม้อใกล้เสาชิงช้าค่ะ มองจากภายนอกอาจไม่รู้ว่ามีตลาดซ่อนอยู่ แต่พอพวกเขาหลุดเข้ามาซอยนี้มีของกินเพียบ
ทะเลสดๆนะคะปลามาจากแม่กลองมหาชัยค่ะ มีสดมีทอดนะคะสวัสดีค่ะ กระพงยำมะม่วงตัวละ280นะคะ
ตลาดที่นี่มีมานานแล้วนะคะ คนที่อยู่บ้านก็ออกมาขายหน้าบ้านกัน เป็นชุมชนเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ให้เราได้สัมผัสกับวิถีของคนในพื้นที่จริงๆ และได้ชื่อตรอกหม้อมาจากอาชีพทำหม้อดินของคนย่านนี้ในอดีต ปัจจุบันการทำหม้อดินได้สูญหายไปแล้วค่ะ กลายเป็นการค้าขายเครื่องสังฆภัณฑ์
ขนมต้ม ต้มอยู่ข้างล่าง ฝั่งบ้านเราฝั่งบ้านเรา ตรงลงไปเลยอ่ะประมาณมือ น้องอะไรคะ ขีดละ60ค่ะ
เสน่ห์ที่ทำให้ตลาดตรอกหม้อน่ารักน่ามาเดิน คือความสัมพันธ์ของผู้คนในชุมชนที่ถ้อยทีถ้อยอาศัย รู้จักกันคล้ายกับเป็นพี่น้องกันทั้งตลาด
ตอนนี้เขาไปสบายแล้วไม่ได้มาช่วยเราแล้ว เนี่ยมันไม่ แต่ถ้าสอง ไม่เอานะ
Let's try this chicken, guys.
That looks so fresh.
Whoa, this is good. You saw them grilling it. It looks like they've been slow grilling it on each side, so it's not dry, very juicy, very kem kem, kem mak.
Oh.
The flavor is great. It's very rich. Wow, 9.5 out of 10. This is good. And it only costs 200 baht. Right? Juicy.
How is it this tender? That's good. My gosh. I think it would be perfect with some sticky rice.
Yeah. With the sticky rice, I think it'll be 10 out of 10.
Oh yeah.
ตลาดนี้จะคึกคักมากในวันเสาร์และอาทิตย์ ต้อนรับทุกคนทุกวันตั้งแต่ตี 5และวายในช่วงเที่ยงของทุกวัน มีทั้งอาหารสดอาหารคาวและอาหารว่าง เมื่อเดินมากลางตลาด เจอแม่ค้ากำลังทอดแป้งโรตี หอมกลิ่นเครื่องเทศและเนย เขาคิดจะซื้อโรตี แต่คนไทยที่ยืนอยู่ข้างๆแนะนำว่ามัตตบะเจ้านี้อร่อยขึ้นชื่อ ทั้งคู่รู้สึกดีกับน้ำใจคนไทยที่คอยช่วยเหลือชาวต่างชาติ จึงสั่งมัตตบะไส้ไก่มาชิม มัตตบะตลาดนี้มีไส้แน่นแป้งนุ่มพอดีพอดี ขายในราคาเพียงแผ่นละ 35 บาท ตั้งแผงไม่กี่ชั่วโมงก็ขายหมดค่ะ
เธอมีมัตตบะหรือเปล่าอันหนึ่ง
ไม่มีเลย ต้องรอ
So nice and thin. Do you see the steam coming out of this thing?
Yeah.
It's so hot and fresh. Wow. Oh.
Hot. Yeah, I mean, they were making it right in front of our face. So definitely fresh.
This is so good. It tastes like fried dumplings. With a little bit of eggs and chicken and onion and chives.
Oh.
And it has like the black pepper flavor and some kind of sauce that I can't pinpoint. But this is so good. 10 out of 10. So far out of today's findings, I think this is my favorite.
Okay.
It's hot. Be careful, okay? It's like a really thick mandu.
Oh, so hot.
It's really hot, but it's really fresh.
So it does remind me of like Korean dumpling, but I think this one is a little bit more doughier, just a little bit. But it's actually pretty good. Like with the eggs, you got the chicken, you got the chives.
The onion.
Oh yeah, everything works. For me, 9 out of 10.
นี่จะเป็นชาไทย
แก้วละเท่าไหร่อะคะ
แก้วเล็ก25ค่ะ แก้วโอ่ง30
ชาไทยเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของตลาดนี้ ด้วยรสชาติเข้มข้นหวานมัน ยืนอยู่หน้าร้านจะได้กลิ่นหอมของชาเตะจมูกเลยทีเดียว ชาสีส้มเป็นเอกลักษณ์ของชาไทยค่ะ ชาไทยเป็นที่แปลกตาของชาวต่างชาติ เนื่องจากชาเป็นสีส้ม ต่างกับชาฝั่งตะวันตกมักเป็นชาสีใส ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองไทย มักชิมชาไทยเสมอ ชาไทยฮิตสุดๆในปี 2488 เป็นปีที่ชาตรามือถือกำเนิดในไทยนะคะ โดยพ่อค้าชาวจีนพ้นทะเลเข้ามาทำการค้านำใบชาแดงมาขายครั้งแรก พอนำมาชงใส่นมข้นเติมน้ำแข็งแล้วถูกปากคนกินสมัยนั้น แถมราคาไม่แพง ทำให้ชาไทยเป็นที่นิยมหาซื้อกินได้ทั่วไป แน่นอนค่ะว่าทั้งคู่ไม่พลาดการดื่มชาไทยในวันนี้
Paper bag Thai tea. Tastes authentic. And I got 50% sweetness, so it's really refreshing.
Yeah.
9 out of 10.
It's funny how they like just poke it with the straw.
Yeah, I know.
Shake it up a little bit. Oh, okay. That's good. It's actually not that sweet. It's definitely anywhere between 25 to 50% sweetness for sure. But actually, it's good. I like it. You can get more of the Thai tea flavor in itself. Nice.
ที่นี่ยังมีผลไม้ไทยและต่างประเทศให้เลือกซื้อหลากหลาย อาหารปรุงสุกถือเป็นของขึ้นชื่อและขายในราคาไม่สูงเกินไป
ใช่ และช่วง2-3 วันที่แล้วเป็นปลากระพงแดง เป็นปลาตัวใหญ่ โอ้ใช่ค่ะหนูเหนื่อย หนูก็เลยขอ
ตลาดตรอกหม้อยังคงสภาพเดิม ชุมชนดั้งเดิมยังคงอาศัยอยู่กันตามปกติ บ้านประตูบานเฟียมยังคงเป็นแบบเดิมอยู่หลายหลัง ต่างชาติเข้ามาสัมผัสบรรยากาศแห่งนี้กันอยู่บ่อยค่ะ อาหารราคา 10 บาทก็ยังคงมีขายกันอยู่
This would be perfect with white rice.
Oh, okay.
So I'm assuming this is like a side dish.
Oh.
Correct me if I'm wrong, but it has so much flavor. I taste lemongrass and it's savory and very soft and tender. This is really delicious. I would give it 8.8 out of 10. Wow.
Like 9 out of 10. This is pretty good. Hmm.
And it was only 10 baht.
Yeah.
นะคะ
ครับ
ได้ไวค่ะพี่
แป๊บเดียวครับ
เฮงๆนะคะ ตอนนี้จะเหลือกระเพาะไข่นะ สองมันหนึ่ง
ก็
เนื้อไก่ อะไรคะกระเทียมมาแล้วจ้า
20ครับ
เอาอะไรจ๊ะ สองกันอันนี้สามถุงเลยนะแยกค่ะ สองใส่ถุง สองกับหนึ่ง ขาสั่น
เข้าคิวเลยครับต่อคิวนิดนึงครับมีข้างหลังนี่
ขนมร้านนี้ลูกค้าต้องเข้าคิวกันยาว เป็นขนมต้มและขนมมันที่คลุกมะพร้าวอ่อนกลิ่นหอมหวานไม่มาก ขายในราคาไม่แพงเพียง 20 บาท คนต่อแถวซื้อเพียบบอกถึงความอร่อยมากๆ เมื่อกินของคาวแล้วต้องกินของหวานล้างปาก มาชมกันค่ะว่าทั้งคู่จะทานของหวานอะไร
ไปก็ ผมก็ไปซื้อเข้ามานะ ไม่ใช่นี่นะ ผมก็ไม่มีมะม่วง
ขายข้าวเหนียวเป็นหลักไง
ข้าวเหนียวมูนเจ้านี้มูนข้าวได้นุ่มและเม็ดสวย หัวกะทิคั้นสดใหม่ ขูดเองคั้นเองอยู่หลังร้าน ปรุงรสชาติหวานมันกำลังดี เมื่อกินกับมะม่วงสุกที่หวานอมเปรี้ยว จึงได้เนื้อสัมผัสระหว่างความเหนียวหนึบของข้าว กับความเนียนนุ่มของเนื้อมะม่วงสุก แถวคิวยาวการันตีถึงรสชาติค่ะ ขายไม่แพงเพียงกล่องละ 60 บาท
มะม่วงที่ไม่ใช่หน้าเขา
มันไม่ใช่หน้าเขา
ต้องทำใจเหมือนกินแก้ขัด
มันจะไม่ได้ฉ่ำเหมือนไอ้นั่นเมื่อกี้ไปกอพานี้เขาก็บอกมันไม่ค่อยอร่อยนะหมายถึงว่ามันแล้วแต่มะม่วงอะ
Look at that smile on your face.
It just melted.
Really?
I didn't even have to chew it. But you know what?
Okay?
It's excellent.
Yeah.
Aloy, aloy.
Yeah, aloy.
<laughs> The rice. This I'm actually really excited about. This might be the best mango sticky rice I've had in Thailand. Yeah.
Wow.
This one, honestly, 11 out of 10.
Wow. Okay. Match it. 11 out of 10.
Yeah.
Heck yeah. Everything. The mango, the rice, the coconut milk, right?
Mm-hmm.
ทั้งข้าวเหนียวมูนหวานมันและมะม่วงที่ละลายในปาก คุณแคโรไลน์ถึงกับบอกว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงในไทยที่อร่อยที่สุดสำหรับเธอ เอาไปเลย 11 เต็ม 10 คะแนน
ของพี่เสื้อเขียวหั่นทุกอย่าง
หั่นครับ อันนี้เอาเส้นสวยๆไปให้ผู้ใหญ่หน่อย ขอเส้นนี้แล้วกันเส้นนี้ได้ไหม
ไม่พอนะเดี๋ยวหนูเรียกให้
ได้ได้
อันนี้
โอเคขอบคุณครับ เอาอย่างละเส้นครับผมขอบคุณครับ
หั่นหมดเลยนะ
หั่นเลยครับ
ความพิเศษของตลาดแห่งนี้ คือเป็นตลาดสดที่เหลืออยู่น้อยบนเกาะรัตนโกสินทร์สารพัดสินค้าแบกกระดินและผลไม้ ยังไม่หมดค่ะ มีอาหารอีกหลากหลายของตรอกหม้อ แต่ละวันจะมีร้านมาขายไม่เหมือนกัน เป็นเหมือนตลาดนัดแค่ไม่กี่ชั่วโมง ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนในละแวกนั้น ที่มาหาซื้อของกินประจำวัน ตลาดตอกหม้อในวันนี้จึงเป็นจุดหมายหนึ่งสำหรับผู้กำลังมองหาความคลาสสิกดั้งเดิมของชุมชนเมืองเก่าค่ะ ในวันที่ตลาดสดในเมืองหลวงเริ่มลดความสำคัญลง
แป๊บหนึ่งแม่ขายของอยู่ค่ะ ลูกค้ากำลังเข้าค่ะ ตอนนี้เศรษฐกิจเริ่มแย่ของก็ขึ้นราคาหมดทุกอย่างนะคะเผือกก็ขึ้นเป็นถุงละพันแล้วก็ไชเท้าก็ขึ้นเป็นถุงละ400 500ขึ้นหมดทุกอย่างนะคะน้ำมันก็ขึ้นนะคะ ของขึ้นแป้งก็ขึ้นหมดเลยนะคะ ป้าต้องขายราคา 50 บาทชุดละ50 บาทนะคะตอนนี้
ท่านผู้ชมชมตลาดเช้าที่มีคนคึกคักมากของกรุงเทพแล้ว อย่าลืมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกระดานคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สาระสารู้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ